เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun Channel นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม HON นะครับ Hero of Newerth มาในฮีโร่ที่มีชื่อว่ากันเบดนะครับ ปืนดาบของเรา ร่างนี้เป็นร่างEA Avatar นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวไง สวยใช่ปะล่ะ โอเคครับ มาในฝั่งของ Hellborn นะครับ ก็จะมี อิโรเนีย กันเบด ลีจิเนีย แลมเพจ แล้วก็สกายนะครับผม ส่วนฝั่งของลีเจียนจะมี Predator Berserker Bushwhack Bubble แล้วก็ Pepper นะครับ โอเค เรามาคุยเรื่อง skill กันนะครับ skill ของกันเบดก็มีอะไรไม่ซับซ้อนนะครับ ก็ไม่ค่อยซับซ้อนอะไรมาก skill หนึ่งนะครับ เป็นการยิงกระสุนออกไปนะครับ3ลูก สร้างความเสียหายกะแต่ละลูกนะครับ ต่อลูกนะครับ ตอนนี้คือสร้างความเสียหายต่อลูกนะครับ 30 50 70 90 ต่อ 1 นัดนะครับผม ยิงออกไป 3 นัด สร้างความเสียหายต่อนัด 30 50 70 90 เป็นความเสียหายทางเวทมนต์นะครับผม และทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง 8 11 14 17% นะครับผม โอเค ซึ่งสามารถทับซ้อนกับความเร็วได้ก็คือ เรากด Nullify Blade ลดความเร็วเขา skill นี้ก็จะลดความเร็วเขาได้อีกนะครับ ส่วน skill นี้ก็คือเป็นการสร้างเกราะออกมานะครับดูดซับความเสียหาย 60 100 140 180 แล้วก็บวกอีก 0.75 1 1.25 แล้วก็ 1.5 ของ AGI ที่เรามีนะครับผม และทำให้เราวิ่งเร็วอีก 20 40 60 80 นะครับผม เป็นเวลา 8 วินาที เมื่อเกราะยังไม่หายไปนะครับ ส่วน skill 3เป็นคือเอาเป็นว่า skill 3นี่ผมไม่แน่ใจนะ เป็นโบนัสพลังโจมตีบวก 20 30 40 50% นะครับของพลังโจมตีของคุณเมื่ออยู่ใกล้เป้าหมายนะครับ ก็คือ ชิดๆอ่ะ คือยิ่งตีใกล้ยิ่งแรงนั่นเอง ส่วน skill 3ก็อีกอันนึงก็คือประมาณว่า ก็คือยิ่งตีใกล้ยิ่งแรงนั่นแหละครับ ประมาณนั้นเลย เนี่ยตีใกล้ๆปั๊บก็ยิ่งแรงขึ้น แต่ว่าต้องระยะชิดๆเลยนะครับผม โอเค ส่วน skill ulti ก็คือการลากโซ่เข้าไปนะครับ แบบว่ายิงไปแล้วจะล็อกตัวเขาไว้นะครับ แล้วก็ทำให้เขา damage เราเบาจังวะ โอเค ก็คือล็อกเขาไว้นะครับ แล้วก็ทำความเสียหายเป็นเวทมนต์ ใช่ไหมวะ เป็นกายภาพ โอเค เป็นกายภาพ100 200 300นะครับ แล้วก็ลบเกราะศัตรู357นะครับผม โอ้โห creep เขาดันดีแฮะ โอ้ย ไม่ได้ creep เลยเหรอ ต้องกดหน่อยครับ อย่างนี้ ไม่ได้ creep เลย มัวแต่พูดเราไม่ได้ creep เลย creep 0ตัวด้วย โคตรจะเซ็งเซ็ง โอเคครับ ตอนนี้เราเวล3เขาก็เวล3เช่นกันเห็นไหมครับ เวลาเราอยู่ใกล้ๆปั๊บจะเป็นการฟันนะครับ ชิงลงไป นี่ครับ โอ้ยเรากด skill 2เฉย โอเคครับผม นะครับแล้วกดปั๊บจะมีโล่ของดาบขึ้นมานะครับ โอเคเราลัดป้อมลัด creep เขาหน่อย โอ้โห เราไม่ได้ creep เลยอ่ะ ผมเกลียดเลนกลางมาก มันเป็นเลนที่ผมจะเลือกอยู่สุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ โหโอเคครับผม
ศัตรูหายไป
ได้บัตรลัดไปครับ
ระวัง
กำลังไปครับ โอเคเราได้บัตรลัดเขาไปนะครับผมเราจะอัพเป็นเนสสกิล1นะครับผม เมื่อกี้เขาประมาทเราไปนิดนึงเราจะรอเก็บขวดให้คุ้มที่สุดนะครับ1 โอเค
ศัตรูหายไป
เราจะเอาให้คุ้มที่สุดเลย โอเคครับเรารีบกลับไปเล่นต่อ ตอนนี้เราเวล5เขาเวล4นะครับเวลเขาตามเราแล้วเราก็นำเขาการคิวเรานำเขาไปด้วยนะครับ โอเคครับ
ศัตรู
เขาสู้เราไม่ได้ครับระยะยิงเราไกลกว่าแล้วก็ถ้าเกิดเขาเข้ามาใกล้เราแล้วก็ยิงแรงกว่านะครับ ออกเป็นรองเท้ามา
ศัตรูหายไป
โอเคครับเราจะรอค่าคลิปตัวนี้นะครับเราก็จะออกเป็นเขาเรียกอะไร กะโหลกอันนี้มาครับโอเคได้มาแล้ว กดเขาหน่อย โอเคครับ แต่ผมว่าอัลต้าร่างนี้สวยสวยสวยอย่างเดียวนะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเขาเรียกอะไรแอนิเมชันมันช้าๆครับ เวลาเราโจมตีอะไรเงี้ยมันช้าๆเราใกล้จะ6แล้วครับแต่เรา6เราเตรียมค่าเลยนะครับ โอเคเราได้แล้วเวล6 skill นี้ไม่สามารถเกิดว่าโดนไปปั๊บจะไม่สามารถกระโดดได้นะครับ เนี่ยโดดแบบนั้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าโดน skill เราเข้าไป เราฆ่าเลยครับ โอเคครับผม โอเค ตัดเลน ตัดเลนตัด rune โอเคนะครับ อ้อมไหนดี อ้อมป่านี้ก็ได้ครับ ไม่มี ulti นะ เขาคงไม่วอร์ดด้วยมั้ง2 carry ใช่ไหม โอเคมาในโหมด CM นะครับลืมบอก โอเคครับผม จะออกไปรองเท้ามานะครับ ขายนี้ไปแล้วออกไปรองเท้ามาเลยแล้วก็พก warp นะครับ เอาผมไม่ออกเท้าโอเคแล้วก็ warp ไปกลางโอ้ย โอเคครับเราว่าจะมาซ้อนเขาแต่ว่าเขาดันฆ่าได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็สกอร์ตอนนี้ก็คือ3-0นะครับ
ระวัง
กลางหาย ล่างระวัง
ตี
บนไม่มี บนปล่อยเหรอ ให้นกมาส่งวาร์ปเนี่ยครับ สเกลน่าจะอยู่บนลำบากครับ เคียวจะเป็น skill 3นะครับเพื่อคีแรงๆเอาไว้ combo กับ ulti นะครับ โอเคครับเขาบอกว่า rune บน
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้ ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
มันไม่ไหวอ่ะผมไม่ไหว
โจมตี
เอาเดินมาสิลูก เอาทำไมไม่เดินมา เราหลบได้ครับผมใจเย็นก่อนหามุมดีๆครับ โอเคครับผม เรียกได้ว่าหลบ skill ได้สวยงามมากเมื่อกี้ เพราะว่าเขาเล็งเรานะครับผมก็เลยเลือกที่จะพุ่งเข้าไปใส่ของ Berserker นะครับจะได้แบบว่าหลบ skill ของ เขาเรียกอะไร bubble ที่ปาอะไรเข้ามานะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะได้ของแล้วจะออกเป็นวิ่งเร็วมาเลยครับ เอาไว้ combo หนักๆแรงๆเลย แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ หรือไม่ดีวะหรือดีหรือยังไง เดี๋ยวได้ผมตัดสินใจก่อน ผมมีตังค์อยู่ 1,200 นะครับตอนนี้ ใบได้ไหม
ระวัง
เดี๋ยวเดินกลับก่อนครับ ผมว่าออกเป็น Wind Walk ดีไหมแต่จะทับกับสเกลแน่นอนครับผมว่าไม่โอเคครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะออกเป็น Wind Walk ดีหรือเปล่าเขามีพีเดมี Berserker มี Bushwhack มี Bubble มี Pebble ถ้าออกเป็น Moonstone ทำให้ damage ต้นเราไม่ค่อยมี ผมว่าเราจะออกเป็นพวกสิ่งที่ทำให้เรียกว่าตีแรงๆไปเลยเจาะเกาะอย่างเงี้ยครับ โอเคให้แรมเพจเป็นตัวแท้งแฮกเป็นตัวแท้งแล้วก็ทำ damage ไปเลย โอเคครับน่าจะประมาณนั้นมั้งครับ โอเคเราจะได้เอาเป็นจอเกาะเลยครับ Shield Breaker เลย โอเค ไปฟาร์มบนครับ เนี่ยผมไม่ชอบเลยเวลามันยิงช้ามาก ผมเน้นจะ combo ulti แล้วกันเนาะจะได้แรงๆเลยแบบ ยิงทีนี่แบบหน้าร้อนเลยอะ โอเคครับนั่นมาแล้ว warp ก่อน โอเคครับเก็บตังค์อีก อยู่บนนะพวก แอคออกป่าได้ยังเพื่อน
ถอยไป
ป้อมยังไม่ลดเลยครับเลือด warp แล้วครับต้อง warp แล้วครับอย่างนี้
โจมตี
ผมว่าจะกดแล้วก็กด R ทำให้เขาติด stun แต่ลืมไปว่า โอ้ยแต่ลืมไปว่าทีมเขาค่อนข้างตัวนี้มัน ป๊อปยูแฮน ทีมเขาตัวนี้มันเรียกลบ buff ได้เร็วขึ้นครับ โอเคเขาจะออกเป็นอันนี้มาเราต้องไปวางบอร์ดแล้วครับ โหวิ่งไว โห ความเร็วเหนือแสง โอเคครับ ตายไปหนึ่งนะครับสกอร์ตอนนี้ เขาน่าจะมาเอาคองแหละครับเพราะว่าเขาออกเป็นเขาได้ดูดเลือดมาแล้ว
โจมตี
โอเคครับ จริงๆมันน่าจะเป็น damage ทางกายภาพเนาะ skill ของไอเนี่ย เอาไหม เป๊ปปีเคยังครับ รุนแบบ ระยะกันชันชิดโอ้ up to your hand นะครับผม ไปสอนเพื่อนดีไหมแต่เราเดินไปตรงนี้ไม่ดีแน่นอนครับเพราะว่ากลางหาย2ให้สเกลดันบนไปก็ได้มั้งไปแล้วนะเพื่อนมันหาแล้วนะเป๊ปไปแล้ว ระวังเป๊ปพีเคหรอ ต้องออกเป็นจอกกรอบเวล2ครับโอเคเราพกวาร์ปมา รุ่นไหน รุ่น
ระวัง
โอเค
ระวัง
มากดมา โอเคครับ เป็นจอกกรอบเวล3เลยนะครับผม พร้อมกลับบ้านเลยครับ ไปเติมอะไรให้พร้อมก่อนแล้วก็ออกมาลบกันอีกทีนึงเพราะว่าขวดเราหมดแล้วโอเค ตอนนี้ก็ damage เราจัดจ้านมากครับเรามีจอกเกาะอยู่ที่เวล3นะครับ
โจมตี
ต่อไปผมจะออกเป็นวิงโบนะครับหรือไม่ก็ใจใหญ่หรือไม่ก็สิ่งทำให้เราถึกๆขึ้นเลย สกอร์ตอนนี้ก็6-1นะครับ6ตาย1ช่วย6นะครับ
โจมตี
ปูนปูนปูน โอ้โห ออกกับเพื่อนเลยครับถ้าอย่างนี้ สวัสดีครับ เราจะออกเป็นอันนี้นะครับเขาเรียกอะไรอ่ะ Energize โอเคแล้วก็เป็นวาร์ปมาวาร์ปเรามีแล้วนี่โอเคไม่ต้องครับ จากยิงป้อมก่อนเขาไปตัดรูนเนาะ เราไปตัดรูนครับ เป๊ป PK หรือยัง น่าจะ PK แล้วครับ เพราะมันนานมากแล้ว ตายครับ Up to your hand นะครับผม
ระวัง
จะมีใครมาฟาร์มไหมนะ พีเดนี่ช็อตเดียวอาจจะตายได้เลยนะครับ เราจะฟาร์มบ้านเขาเลยแล้วกัน ผมจะเหลือ creep ไว้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำให้ creep ทีมเขาจะไม่เกิด ทำให้การฟาร์มของทีมเขาค่อนข้างชะงักนะครับผม เป๊ป PK ใจเย็นครับ เราเห็นเขาอยู่ใน map เนาะ เราต้องใจเย็นก่อน วิ่งนะครับ ถ้าเขามีวอร์ดเขาบิงนะครับ แต่ว่าเขายังไม่มีวอร์ดแสดงว่าเขายังไม่เห็นเรา อ้าว จบ ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องล็อกแล้ว โอ้โอ้โห โอ้โห
ระวัง
มี skill เผื่อ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เทคมากแล้วครับ
ตี
โอ้โห ประมาทไม่ได้เนี่ย ทำเล่นไป เราป้อมดีกว่าครับ
เด็กๆไปน้อง
ทีเดียว เมื่อกี้ก็ยังฆ่าไม่ได้อยู่แล้วครับ เมื่อกี้ผมไปกด skill แล้วด้วย โอเคเนาะ สเกลก็ตัว damage แล้ว ส่วนผมก็น่าจะเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งที่จะเข้าทำเกมได้ ผมคิดว่าอันที่ผมจะออกต่อไปก็คือเป็น Moonstone นะครับ เพื่อกันพีเดกระโดดหรือว่าทำให้เรามี mana ต้นค่อนข้างเยอะ หรือเราจะออกเป็น late game เลย ถ้าจะเอาแบบไม่ประมาทเลยก็คือ PK ครับ เข้าไป PK ฆ่าเขาอะไรอย่างนี้ เอาไงดีอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เจ้า late game ไปดีนะ ผมว่าเอาเป็นสิ่งที่เราไม่ประมาทดีกว่าครับ ก็ดีนะ แต่เรามีได้แค่ 1,200 นะครับ ถ้าเราประมาทก็คือความแพ้ โอเค ผมออกเป็นวิงโบแล้วกันนะครับ เพื่อความถึก ผมขอไม่ประมาทเนาะ ถ้าประมาทแล้วก็คือแพ้แล้วครับ ครึ่งตัว เอาของไม่บอก อยากได้อะ โอเค ไม่เป็นไรให้เพื่อนไปก็ได้ครับ เราจะออกเป็นวิงโบนะครับผม แล้วก็ กันหลายๆตัวอย่างพีดงพีเด อะไรอย่างเงี้ยจะกันได้ เขาบวกกันอีกแล้ว ปั้ง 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 โป้ง ปุ๊บ ปั๊บ โอเคครับผม เอ้า วินวอล์กมาเหรอ วินวอล์กก็ได้ครับ ออกผิดแล้วครับผม ว่าจะออกเป็น เขาเรียกอะไร อันนี้มา ดันไปออกเป็นวินวอล์กมาซะงั้น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ใจเย็นครับ เขามีเปเปิล ตัวคลองอยู่บนอะ วินวอล์กก็ได้ครับ วินวอล์กก็ได้ ไม่เป็นไร เกมเป็นต่อแล้วครับ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ว่าจะออกเป็นวิงโบเนาะเมื่อกี้ โอเค เพื่อนไม่อยู่แล้วถอยก่อน
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ต้องอยู่หลังๆหน่อยครับ เพราะเราบางมาก 1,300 เองอะเลือดอะน้อยมาก ผมไปเก็บรูนแป๊บหนึ่งได้ปะเดี๋ยวมันเล่นด้วย เราไปดันบนนะครับเรามีเฮด ตอนนี้ยิงแรงมากเลยครับลบเกาะเยอะมาก
ดันไปข้างบนอ่ะ
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ เป๊ปมา ครับเราค่อยๆดันไปครับไม่ต้องรีบค่อยๆยิงไป เขากันได้ไม่ตลอดรอดฝั่งครับไม่กี่นาทีเขาก็คงแตกคาบ้านแล้ว ค่อยๆดันไปก็ได้มั้งผมดันบนอยู่ ยิงบล็อกนั่นไงนั่นไงจะเข้าแล้วเมื่อกี้เขาจะเข้าแล้วครับ เกือบไปแล้วเราตีอีกทีนึง โอเคครับ จำเป็นต้องกดเฮดครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือจะได้เข้าได้เวลาเพื่อนบวกงั้นเลือดเราจะไม่พอนะครับ
ระวัง
โอเคครับได้ป้อมไปตัวสำเร็จครับผมป่วนไปได้
แทงให้หน่อยเดี๋ยวแอคเพื่อน
Hellboy have destroyed a Legion Tower! Legion Barrack has been destroyed! Legion Barrack has been destroyed!
Up with your head!
ครับอย่าประมาทนะครับตอนนี้เลือดเราน้อยมาก
The Hellborn have destroyed a Legion Tower!
เป๊ปหายไปในพริบตาเลยครับเมื่อกี้โหดมาก
Legion Barrack has been destroyed! Legion Barrack has been destroyed!
โอเคครับที่เหลือเราก็เดินไปดูเลนเลย มาดูว่ารูนอะไรนะครับดีเจนได้เป็นแยกล่างนะครับโอเคเราจะส่งตัวปลอมไปนะครับเพื่อ ไปยิงป้อมเขาหน่อย เพราะตัวปลอมทำไมมันไม่ค่อยมาวะตั้งแต่เลนบนแรกแล้วนะ โอเคผมวาร์ปเลยแล้วกัน เกมน่าจะขาดเลยครับผมจะออกเป็น
The Hellborn have destroyed a Legion Tower!
จะเป็นวินวอล์ก2ชั้นนะครับ โอเคแล้วก็เป็นคิมาอันหนึ่ง ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวไปกดวิ่งเลย นี่เห็นไหมครับเกาะเกือบเต็มเนี่ย วิ่ง522เลยนะครับเผลอๆ526เป็นเมื่อกี้เห็นแบบ
หัวหมูทะลวงฟัน
อือหืออือหืออือหือช็อตนี้โอ้โหอือหือ อือหือ
ครัว
อือหือ
เจ็ดแม่ มันยักตัวเลย
พระถังซัมจั๋งพระองค์ลงเจ้า โปรโมทช่องสักครู่นะครับ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower! The Hellborn have destroyed a Legion Tower!
โอเคครับผม โอเคครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ด้วยนะครับกดตรงขวามือนี่ครับ Subscribe โอเคครับบ๊ายบายซิกแลตโชคดีครับ